อาตมาพระอาจารย์โกไสย จันทวิชโช วันนี้อาตมาก็อยู่ป่าช้าของบ้านน้ำก่ำ ไม่รู้ว่าเป็นบ้านน้ำก่ำ เพราะว่ามาตอนเย็นละ ก็อยู่ในวัดนะโยม ง่ายดี จะให้ดูบรรยากาศของป่าช้าในวัดบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆ ร้ายๆ ของค่ำคืนแต่ละที่ว่าเป็นยังไง ก็ช่วงนี้เดินมาฝนตกเปียกเปิดเนาะ ง่ายดี สภาพน้ำยังแฉะอยู่เลย ก็วันนี้ก็จะไม่ไลฟ์มากมายเพราะว่าเจ็บขา ดูสภาพของจีวรเปียก ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะแห้งหรือเปล่า ง่ายดี ก็พระอาจารย์ก็นอนอยู่นั่น ก็จะให้ดูบรรยากาศนะโยม มาง่ายดี แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นป่าช้าของบ้าน มันอยู่ในวัดนะ บ้านน้ำก่ำมั้ง ถ้าอ่านไม่ผิดนะ เห็นน้ำน้ำนี่แหละ แต่อยู่อำเภอน้ำปราด จ้า ก็จะให้ดูบรรยากาศและร้าย โอ้ เจ็บขามากจริงๆ นะเนี่ย ก็สภาพของจีวร สังฆานี่ก็เละตุ้มเป๊ะ ก็วันนี้พระอาจารย์โกไสย จันทวิชโชก็ไม่มีอะไรมาก คงไม่มีการเมืองการอะไรหรอก ไม่ยุ่งละ เพราะว่าหนึ่งเรื่องโควิดก็อย่างที่เรารู้กันนี่แหละ วันนี้พระอาจารย์โกไสยก็เดินเหนื่อยมาก ประมาณสักเกือบ 40 โล เดินตากฝนด้วย สภาพก็อย่างที่เห็น ก็วันนี้ก็ขอญาติโยมมีความสุขเด้อ นะ อันนี้ก็อยู่ใน